อันนี้ปวดมานานยัง
ก็หลายเดือนแล้วครับ3-4 เดือน
เหรอเพิ่ง3-4 เดือนเอง
ใช่เพราะว่า
มีอุบัติเหตุเหมือนกันไหม
ไม่หรอกว่าของผม เวลานั่งนานๆเนี่ย เวลาพอลุกปุ๊บมันจะปวดแป๊บหนึ่งเราต้องยืนพักหนึ่งก่อน
ปวดทุกวันไหม
ทุกครั้งที่นั่งนาน
ครั้งที่นั่งแล้วลุก
ๆขึ้นบันไดเนี่ยลำบากอยู่วันต้องเดิน เอาข้างที่ไม่ปวดลง ก่อน เพื่อให้มันรับน้ำหนัก อีกข้างที่เป็นเนี่ยรับน้ำหนัก ตอนลงบันไดไม่ค่อยได้
เออมันก็เสื่อมตามวัย 2 ต่อ
ค่ะ
3เหมือนกันใกล้เคียง
เท่ากันเลย
ข้างนี้ไม่ค่อยปวดใช่ไหม
ข้างนี้ไม่ปวดครับ
แต่ว่ามันก็เสื่อมไประยะ
ด้านซ้าย
เวลาสองกว่าแล้วนะพี่
สอง แต่ไม่มีน้ำอักเสบอะไรนะ ข้างนี้จะมี เยื่อบุอักเสบด้านนอกเยอะหน่อย แล้วก็มีผลึกแคลเซียมเป็นนิดๆมือนี้จะใหญ่หน่อย
อืมใช่ข้างนี้
อาจจะเข้าสามเลย
ไม่ใช่
อันนี้มันอยู่ระยะ2 ต่อ 3อ่ะข้างซ้ายอาจจะน่าเข้าสามเต็มตัวแล้วนะ
ข้างที่ปวดอ่ะ
แล้วก็มันมีเยื่อบุอักเสบด้วยเดี๋ยวก็ฉีดไอ้เนี้ย คล้ายๆของน้องอ่ะก็ฉีดรักษาคล้ายๆกันนะ เต็มข้อก็8 ถึง 10 ครั้ง
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ